สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ วันนี้อยู่ผมแล้ว VIP TV วันนี้ผมจะมาลองแบบสปอยหนังบ้าง ก็คือเรื่อง ศึกเวทมนต์คนพลังกล้ามนะ คือผมอาจจะบอกชื่อผิดนะ เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ใต้ นี่แหละ ตรงที่คอมเมนต์ไม่ก็ใต้คำอธิบาย ก็เริ่มเลย เปิดเรื่องมาครับนะเราก็จะได้เห็นเป็นปราสาทใหญ่ๆนะ ก็คือ โลกนี้เนี่ยเป็นโลกแห่งเวทมนต์ ก็จะมีแบบ เวทมนต์ อะไรต่างๆนะก็คือแบบใช้เวทมนต์เป็นชีวิตประจำวันเลยนะทุกคนก็จะมี สัญลักษณ์ของเวทมนต์ก็คือจะมีรอยปานที่หน้านะก็จะเป็นเส้นๆดำๆดำๆหน่อย แล้วก็แต่ในป่านะก็จะเปิดตัวพระเอกของเราเลย ชื่อว่ามัชนะ เขาก็กำลังเล่นกล้ามอยู่ซึ่งเขาคนนี้เนี่ยใช้เวทมนต์ไม่ได้ เหรอวะ เดี๋ยวใช้เวทมนต์ไม่ได้ ก็คือเอาง่ายๆก็คือเขาเนี่ยก็จะใช้เวทมนต์ไม่ได้นะนั่นเองก็คือแบบ ซึ่งเขาตัวเขาก็ไม่รู้นะ ว่าเขาเนี่ยใช้เวทมนต์ไม่ได้ ก็เลยแบบปู่เขาเนี่ยที่แบบเก็บเขามาเลี้ยงนะที่เรียกตัวเองว่าพ่อนะ ก็เลยแบบ สั่งให้เขาเนี่ยไปเล่นกล้ามทุกวันทุกวันนะจนเขาเนี่ยแข็งแกร่งมากนะ แล้วเขาเนี่ยก็ กลับมาบ้านนะแล้วเขาก็ กลับบ้านมาหา พ่อนะก็คือเป็นตาแก่วัย75นะชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผมจะเรียกคนนี้ว่า คุณปู่แล้วกันปู่ มัชนะ คนนี้ก็จะแบบใช้เวทมนต์ได้เก่งมากอะไรนะก็คือ มันเนี่ยก็จะเปิดประตูเข้ามานะแต่ว่าอันนี้มันเปิดประตูไม่เป็นนะ พังเข้ามาเลยคุณปู่ตกใจฮะ ทำไมมันโง่ขนาดนี้ <laughs> ทำไมมันโง่จัง <laughs> ก็เลยแบบ พอทำอาหารเช้าอะไรกันเสร็จทำภารกิจอะไรกันเรียบร้อยนะก็เลย คุณปู่ก็จะออกไปข้างนอกสักหน่อยก็จะสั่ง มาไว้บอกว่า อย่าไปเข้าไปในเมืองนะอย่าเข้าไปในเมือง เพราะว่า ในเมืองเนี่ยมีคนเยอะนะก็ห้ามมาเข้าไปด้วยเหตุผลที่ไม่มีเหตุผลนะ ก็คืองงไหม เหตุผลที่ไม่มีเหตุผลช่างมาแล้วกัน แล้วก็ เราก็ไปแบบ ไป มัชเนี่ยก็เห็นใบประกาศเนี่ยก็อยากไปซื้อชูครีมที่เขาชอบกินนะชูครีมนี่มันเป็นขนมแบบ คล้ายๆแฮมเบอร์เกอร์แต่แค่ตรงกลางมันเป็นครีมแค่นั้นแหละประมาณนั้นก็เลยไปเข้าไปในเมืองนะแอบคุณปู่เข้าไปก็แบบใส่เน็กเก็ตอะไรให้เรียบร้อยนะ ก็รีบวิ่งไปเลย <laughs> ไอ้ฝั่งคุณปู่เลย <laughs> จะสั่งว่าทำไมวะ <laughs> แล้วก็พอเข้าไปในเมืองนะก็ไปซื้อชูครีมนะ พอจะจ่ายตังค์เขาอ้าว เหรียญ บีบหมดเลย <laughs> พอเขาก็เลยตกใจฮะ อะไรเนี่ย มันก็เลยแบบโชว์เลยโชว์เลย นี่ บิดเหรียญให้มันกลับเป็นเหมือนเดิมเลย บิดคมคมนั่น <laughs> บิดคมคม บิดคมคมบิดคมคม <laughs> ต่อไปเนี่ยมัชก็แบบ ไม่แบบ ก็เลยแบบ เรียกว่ายังไง ก็เลย กำลังจะกลับบ้านแล้วซื้อชูครีมอะไรเสร็จแล้วก็เลยมีตำรวจมาหาเรื่องนะ มาหาเรื่อง หาเรื่อง <laughs> มันก็เลยโชว์เทพกระชากเสื้อเลย ตำรวจวิวเลย <laughs> เพราะว่าตำรวจเนี่ยไปปัดชูครีมของเขาทิ้ง แล้วก็ ตัดภาพนะมาที่แบบคนคนหนึ่งนะที่ได้รับรายงานว่ามีแบบมีผู้แบบไม่มีรอยปาน ก็คือมัชนั่นแหละ ก็เลยไปตามจับนะตอนที่มาถึงตัวแล้วเนี่ยคุณปู่ของมัชเนี่ยก็มารีบนำตัวหนีไป วิ่งเร็วอย่างกับสแฟก <laughs> รีบวิ่งเลย <laughs> ต่อไปเนี่ยก็แบบกลับมาที่บ้านนะคนนั้นก็ขู่ว่าเอ้ยทำไมส่งตัวมานะได้มีปัญหากับรัฐบาลแน่ มันผิดกฎหมายการซุกซ่อนคนที่ไม่มีรอยปานมันผิดกฎหมาย คุณปู่แบบไม่บอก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 อย่างเดียวเลย ก็เลยโดนกระทืบยับเลยตอนนั้นเนี่ยมัชเนี่ยมันก็แบบ ออกกำลังกายอยู่ป๊อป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 กำลังออกกำลังกายอยู่เลย กระรอกแถวนั้นตกใจเลยฮะ อะไรวะเนี่ย <laughs> ก็เลยมัชเนี่ยก็เลยกลับไปที่บ้านกลับไปที่บ้าน ก็เจอคุณปู่ของเขาเขาก็ได้ยินเรื่องทุกอย่างแล้วเขาก็เลยผลักประตูเข้าไปซัดหน้าตำรวจ <laughs> โชว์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 แล้วก็เจอตำรวจอ้วนคนเดิมนะมัชก็เลยตบกระเด็นเลยโคตรกระจอก <laughs> ไอ้นั่นแบบฮะ อะไรวะเนี่ย <laughs> มัชก็แบบ ท้าเลย แบบ อะไรท้าเลย แล้วนั้นก็ขำนะจะมาสู้ได้ไงไม่มีเวทมนต์นะกระจอกกระจอก <laughs> สรุปพอปล่อยเวทมนต์ไปโดนมัดปล่อยเวทมนต์ทิ้งไอ้นี่งงว้า อะไรวะเนี่ย <laughs> งงง <laughs> เลย มัชเนี่ยก็เลยแบบเอาลูกบอลเอาเวทมนต์เป็นลูกบอลโอ้โหมาโยนเล่นทำสารพัดต่างๆนานาเตะบอลเล่นเป็นโอ้โหกีฬาเลย เนี่ยก็ตกใจก็เลยยอมแพ้เลยนะโอ้ยอมแพ้แล้วครับพี่ <laughs> ก็เลยแบบ ทำข้อเสนอนะว่าถ้าไปเรียนในโรงเรียนเนี่ยแล้วกลายเป็นเทพประธานเนี่ยก็คือเทพประธานนั่นก็คือ ในทุกๆปีจะมีการเลือกเทพประธานหนึ่งคนจากโรงเรียนดังๆ ก็คือจะเป็นการแบบเก็บคะแนนแต้มอะไรถึงจะได้เป็นเทพประธานนะมาก็ต้องทำไม่ได้ถึงจะถ้าได้เป็นเทพประธานก็จะสามารถแบบเรียนกฎอะไรได้หมดเลย สุดยอด หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ ต่อไปเนี่ยมาร์ชก็แบบอ่ะก็เอาก็ได้วะเพื่อปกป้องคุณปู่อ่ะ ก็เลย ไปสมัครเรียนเลย โอเคตอนที่หนึ่งก็จบไว้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวมาต่อตอนที่สองบ๊ายบาย บ๊ายบายนะครับ อันนี้ก็เป็นสปอยครั้งแรกนะถ้ามีผิดพลาดอะไรก็ขอโทษด้วยนะ บุย